นี่จะพี่น้องจะเก็บพริกได้หน่อยนะ เก็บมาได้หน่อย ที่สวน ได้แดงเม็ดเดียวทุกคน สวัสดีจ้าพี่น้อง เจอกันอีกแล้ว วันนี้จะพามาดูพริก พริกแดงไม่ทันกู ดูนะ เนี่ยเม็ดใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนี่ ดู ป้าเพนเก็บไป เยอะแล้วทุกคน แต่ว่าจะไม่ถอน ออกไม่หักออก รอให้มันน้ำแข็งมันลงถึง ดอกกำลังออกงามๆเสียดายมันอ่ะทุกคนดูสิ เม็ดกำลังสวยๆกำลังเป่งเป่งเลย อันนี้พริกไทยนะทุกคน น้องสาวส่งพริกแห้งมาให้ป้าเพนก็เลย เอาเม็ดมันแกะ ก็เลยลงสายไปหน่อย ดู เม็ดสวยๆเนี่ย เสียดายทุกคนถ้าจะตัดมันทิ้งอ่ะรอให้น้ำแข็งลงก่อนถึงจะถอนมันออก ป้าเพนถอนเข้าบ้านหลายต้นแล้ว <coughs> กำลังเม็ดเป่งๆเลย ได้แดงอยู่เม็ดเดียวทุกคน เอามาให้มาดูต้นแล้วก็ต้นสูงน่าดูเลย ต้นประมาณเนี้ยสูงเท่าป้าเพนเลย กำลังงามๆวันนี้ป้าเพนพามา ดูสวนพริก พริกมีอยู่หลายต้น 1 2 3 4 5 6 7 8 ต้น 9 ต้นข้างหน้าอีกต้นถอนไป3ต้นแล้ว วันนี้จะมาตัดกุหลาบ ตัดไปเอาหม้อเอา ถังมาใส่ ตัดไปเยอะแล้วทุกคนตัดทิ้ง หนาวแล้ว นี่ พริกเห็นไหม กำลังงามๆเลยทุกคนเอ้ยเนี่ย จะให้ป้าเพนถอนออกป้าเพนก็จะได้เห็นเขาถอนออกกันแล้ว เห็นเขาตัดทิ้งกันแล้วแต่ป้าเพนไม่ตัดแล้วเก็บไปกินทยอยกินเอา แล้วก็ถ้าน้ำแข็งมันลงอ่ะมันถึงจะเสีย มันจะนิ่มไงถ้าน้ำแข็งไม่ลงเราก็ยังปล่อยมันได้มันก็สู้ชีวิตเหลือเกิน สู้ชีวิตเหมือนป้าเพน หนาวหนาวเขาก็ยังไม่ตาย เขาก็จะออกอ่ะไอ้ที่ออกมันก็จะออกทุกคนดอกมันก็จะมีดอก ยอดมันน่ะดอกมันก็จะเริ่ม ดอกมันก็ออกเนี่ย นะ ดอกมันก็จะออกเยอะแยะนั่นน่ะมันก็จะออกอีกอะทุกคนป้าเพนก็สงสาร ไม่อยากจะทำลายเขาไงรอให้น้ำแข็งมันลงเขาก็ยังออกให้กินเก็บกินอยู่เรื่อยๆทุกคนเนี่ย นะ เก็บไปเคี้ยวกินกับหมูได้หมูฝรั่งอ่ะ กำลังดกๆอ่ะดูสิ จะถอนเขาทิ้งก็เสียดาย แดงไม่ทันไงได้แดงอยู่เม็ดเดียวเอง เมื่อกี้นี้เจอเม็ดแดงไปเม็ดหนึ่งเขากำลังจะแก่พอดีมันก็หนาวพอดีป้าเพนลงสายไปไง มัวทำแต่งานก็ไม่มีเวลาจะลงพริก เพาะไว้ตั้งนานเนอะไม่ได้ลงจนจะแกนถึงมาลงอ่ะทุกคน นี่วันนี้จะมาตัดนี่ตัดมั่งแล้ว ตัดกุหลาบ ยอดมันตัดทิ้ง ด้วนแล้วทุกคนเนี่ย เหลือนู้นเหลืออยู่ต้นหนึ่งยังไม่ได้ตัด ตัดไปครึ่ง อันนี้ก็ตัดแล้ว สวนพริกบริเวณเดี๋ยวก็จะเก็บใส่ถัง ทุกคน ยอดพริก เผ็ด เผ็ดเลยโอกินานพริกของพริกไทยอ่ะทุกคน นะยอดมัน นะยอดขาวๆเขาก็ นะจะออกอีก ก็จะได้มันทุกคนก็เลยปล่อยไว้ จะเก็บหมดแล้ว กุหลาบแต่พริกยังไม่เก็บ ตรงนี้อีกต้นหนึ่ง งามๆ นี่ว่าจะเอาลงกระถาง ตอนแรกมันมี 2-3 ต้นนะป้าเพนดึงออกไงพริกเห็นป่ะ กำลังงามๆเลยทุกคน ออกดก เสียดายมัน ถ้าไปเอาลงกระถางเปลี่ยนดินมันก็จะ ซบลงมาอีกป้าเพนก็เลยรอก่อน ทุกคน มะเขือเทศยังอยู่ ลูกนึง มันยอดอีก ตัดกุหลาบกันเนาะทุกคน เปลี่ยนถังก่อน ตัดปีหน้ามันจะได้ออกดีทุกคน ปีหน้าก็ได้ถ้าเราไม่ตัดมันก็จะไม่ค่อยออก มันออกแต่ว่ามันไม่งาม ตัดเอาไว้รอปีหน้า วันนี้อากาศมันดีไง มันหนาวแต่ว่าหนาวไม่เยอะ เด็กมันก็ถีบจักรยานเล่นกันบ้านประเพณอยู่ติดถนนน่ะทุกคน ฮัลโหล ฮัลโหล คนข้างบ้านก็ไปรับลูก พาลูกเดินเล่นนะ โรงเรียนปิดเทอมน่ะ โรงเรียนปิดเทอมก็ เด็กจะได้อยู่บ้าน เพราะเพนด้วย ปิดเทอมอาทิตย์หนึ่ง ลูกมาก็เพิ่งกลับไปเมื่อเช้านี่ทุกคน 2-3 วัน มาอยู่3 วัน เขาก็ได้อุหลาบเหมือนกัน มาหาแม่ กลับแล้วเมื่อเช้านี้ แม่ก็เลยมาตัดกุหลาบ จ้องจะตัดตั้งนานแล้ว ตัดกุหลาบทิ้งหน่อย มันก็ยุ่งมายุ่งทำกับคงกับข้าวลูกคงลูกเขยเขาก็มาไง มันก็ไม่ค่อยว่างเลยออกแต่กำลังกาย ทำคลิปออกกำลังกาย ตอนนี้จะมาอีกทีก็นู่นแหละไว้ คริสต์มาสแหละทุกคน เสร็จแล้ว เนื้อตัดตรงนู้นเพิ่มอีกหน่อยนึง โอเคนะทุกคน คลิปนี้ป้าเพนพามาลงสวนหย่อมของป้าเพน เดี๋ยวจะตัดต่อเหลืออีกต้นหนึ่ง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมให้กำลังใจจ้า อย่าลืมนะจ้าฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะจ้า ขอบคุณค่ะ Thank you บ๊ายบาย สวัสดีจ้า นี่จะตัดได้4ถัง ตัดกุหลาบ ได้4ถัง ต้องเอาไปทิ้ง